สวัสดีครับผมทัชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับว่าขอกล้าอีกาดำหน่อยวันนี้ก็มาถึงที่แล้วนะครับเจอกับพี่กล้าอีกาดำตัวจริงนะครับผม
ครับ กล้าหลักบุญครับอีกาดำ
อ่า
ครับบ้านอยู่วัดดานนะครับสมุทรปราการสป
ครับพี่กล้านี่เป็นพี่น้องกับพี่เก่งหลักบุญหรือเก่งผีดิบใช่ป่ะ
เก่งผีดิบครับแต่จริงๆเขาเรียกเก่งปีศาจ
อ่า ก่อนที่พี่จะเกมเข้าไปเนี่ยพี่โดนคดีอะไรเข้าไปพี่
คดีปล้นคดีปล้น
ปล้นนะ มีมีคู่คดีกี่คนนะพี่
สองคนคือวีรเดชจุนฉลาดหรือนัท
อ่า ครับผมอ่า
นะเขาเรียกกันนัทหลอก
ครับผม
อ่าเป็นลูก เป็นลูกทหารเรือ
คู่คดีกับนัทเนี่ยนะที่เข้าไปของด่านนะ
ใช่ใช่
รอบแรกเลยนะเจอใครบ้างครับยุคนั้นพี่
ยุคนั้นเข้าไปก็ เราใส่ตวนใช่ไหมเพราะสมัยนั้นมันจะแบบว่าปล้นฆ่าชิงข่มขืน
อ่า ครับ
ว่าเราโดนคดีปล้นเข้าไปก็ต้องใส่ตวน
อ่า
อ่ะเข้าไป ก็ไปเจอพวก ต้นลายมหาวงนะแล้วก็
อ่า
ก๊อฟทรงเฉลิมนะบางช้าง
อ่า
เฟี้ยวอยู่อะไรอยู่จ
อ๋อั
ดใช้ดีเพชรน่ะ
ครับผม
อืม
พี่ต้นลายนะชัดชัยดีเพชร
อ่าเราก็ไม่มีญาติไม่มีอะไรถักก็มีญาติแหละแต่แบบว่าแต่ญาติไม่ไปเยี่ยมเป็นพ่อค้า
ครับ อ่า
ร้านเล็กๆจากร้านเล็กก็เป็นร้านใหญ่เราเราอยู่กันแค่สี่คนมีตึงหมาป่าแล้วก็ไอ้บอยอีกาแล้วก็
ครับ
พี่แล้วก็ไอตาย
อ๋อตายนะ
เอ่อตายเด็กมาวงซอยบุญถนอมปีสี่เจ็ดก็กลายเป็นร้านใหญ่เราก็สามารถเลี้ยงคนได้ใช่ไหมเลี้ยงคน
โอเค ตาย อ่า
จากสี่กลายเป็นสิบ สิบกลายเป็นยี่ยี่กลายเป็นสาม
ครับ อ่าอ่า
สามกลายเป็นห้าสิบคนอะไรเงี้ย
ห้าสิบคนเลยนะ
แต่อ่ามันก็คือเราบ้านใหญ่อะนะแต่ก็ไม่เคยให้เด็กบ้านไปรังแกใคร
ครับ
ใช่ป่ะไปรังแกใครเพราะว่า
อ่า
ไปรังแกเขาเขามาฟ้องเรานะเราก็บอกว่า
ใช่
อย่าไปรังแกใคร
อ่า
นะเพราะว่าเขาไม่สู้เราก็มีวันนั้นไปเล่นปันเต๋า
อ่า
ขายใหญ่ตากบไม่เอ่ยชื่อเขาดีกว่านะเออขายใหญ่ตากบ
ได้ได้ใช่อ่า ครับ
ก็เล่นปันเต๋าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมีปัญหากันนะมีปัญหา
ครับ
แล้วก็ ตีกันคือทะเลาะกันอะตีกันข้างบนอะชั้นลอยอะ
อ่า
เออตีกันชั้นลอยแล้วก็ ผอชลอวิ่งมาเป่านกหวีดเนี่ย
อ่าครับ
แล้วหน้าแดงก็ประกาศเรียก เรียกไป แล้วก็เรียกทั้งบ้านอ่ะ
ครับ
ก็ไปเด็กบ้านก็ขึ้นซอย
อ่า
นะ
ครับผม
ขึ้นซอยส่วนตัวพี่ก็ย้ายไป ย้ายแดน
อ่า
คนเดียวเลย
ครับย้ายไปแดนไหนพี่
แดนสามนะอ่า
อ่าย้ายแดนความมั่นคงนะแดนสาม
อ่าก็ไปเจอเหนือตอนนั้นเหนือก็จะจะแบบว่าเหนือแนวบรรทัดอ่ะ
อ่าเหนือเหนือแดนบรรทัดนะครับเด็กพระประแดงนะพี่นะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ก็ไปเจอมัน
อ่า
ตอนนั้นเขามันก็กำลังแบบว่า เฮล
อ่า
มีมีชื่ออ่ะคือ
ครับผม
เด่นเด่นอ่ะก็จะมาเด่นตอนนั้นมัน
อ่า ครับผม
ใครก็ไม่ยุ่งกับมันใครก็ไม่อะไรกับมัน นะก็
ครับ
ไปอยู่ก็ไปอยู่กับพวกไอ้แจ็คสุพรรณ
อ่าแจ็คสุพรรณด้วย
อ่าแล้วเนี่ยไอ้โก้บ้าบางทีกู้ดีไอ้กุ้งสอปออ่า
อ๋อครับผมโกบ้า
ไอ้กุ้งไอ้โก้มันก็จะรับยา
อ่า
รับยาบนบ้า
ครับ
ไอ้เหนือมันก็ไป ไปชิงวันนั้นไอ้ตีไอ้ตีบ้ามีปัญหาอะไรมันขึ้นซอยแต่อยู่ในบ้านไอ้ตีบ้าแล้วมันเขียนจดหมายลงมาให้โก้
ครับผม ครับ
นะให้เล่นในเหนือไอ้โก้ก็ไม่กล้านะยังไม่กล้าก็เอามาเอาเดินเอาจดหมายมาให้
อ่า ครับ
อาจารย์ เราว่าอ่านแล้วบอกเออมึงมึงจัดการเลยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกู
อ๋อ
ไอ้นี่แล้วไอ้ไอ้แจ็คสุพรรณอ่ะ
ครับ
มันไปนั่งสับนะแต่เหนือเนี่ยเป็นคนที่เกเรแบบว่าในแดนอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
แบบว่าไปหา ไอ้แจ็ค
อืม
แบบให้มึงแทงตรงนี้กูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะว่าแบบลงสี
ครับ
มันก็เป็นจังหวะของไอ้โก้เลย
อ่า
ไอ้โก้มันก็ เอาหยิบหินน่ะก้อนเบ้อเริ่มเลย
ครับ
เรียงไว้ตรงต้นไม้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าหยิบหินก้อนเบ้อเริ่มแล้วก็ห่อผ้า
ครับ
ไอ้เหนือมันบอก ลงสีหน่อยอะไรเงี้ยไปปล่อยแจ็คสุพรรณเนี่ย
อ่า
โก้ก็เดินเข้าไปทุบไปทีสองทีมั้ง
อ่า
เออมันก็มึนพอมันมึนปุ๊บ มันแฝงอ่ะนะมันก็บอกว่า
ครับ
มันก็ตะโกนเรียกในบ้านมันให้เอาเหล็ก
อ่า
มาให้มัน
อ่า
นะ
ครับผม
แต่พี่ก็นั่งมองอยู่แหละนั่งมองแต่ก็ไม่มีใครวิ่งเอาเหล็กมาให้เหนือ
ครับผม
นะจนต้องออกไปพอบอ พอออกไปพอบอบ้านมันก็นั่งอยู่ตรงเหล็กอ่ะที่ใส่ชุดทหารเสื้อทหาร
อ่า
อยู่ใช่ไหม
ครับ
มันก็พูดว่าเดี๋ยวไอ้โก้เข้ามา ใช่ไหมมันก็จะเล่นไอ้โก้พอไอ้โก้มันออกไปข้างนอกไปตีตวนใส่ตวนออกฝ่ายเพราะมันตีใช่ป่ะมันก็จะเล่นไอ้โก้ใช่ป่ะ
ครับผม อ่าอ่า อ่า ครับ อ่า
มันก็จะพี่ก็เดินเข้าไปจังหวะพี่ชายพี่ทัศน์อ่ะคือพี่ชายเอ่อคนละพ่อ
ครับ
เขาเป็นผอชลอเขายืนอยู่
อ๋อ
ข้างหลังพี่
ครับ
อ่ะ มันชื่อ อะไรไม่รู้จำมันไม่ได้มันก็จะรอเล่นไอ้โก้ใช่ป่ะ
ครับผม
พี่ก็เดินไปดึงเหล็กแล้วก็จะแทงคอมัน
ครับ
แล้วพี่ชายก็มาฟ้าพี่ชายว่า
อ๋อ
อย่าใช่ไหม
พี่ทัศน์ดึงไว้
อ่าบอกมึง
อ่า
ทำไมมึงจะแก้ใช่ไหม
อ่า
เออพี่ก็จะแทงมันพี่ทัศน์ก็เลยดึงไว้ นะ
ครับผม
แล้วก็ไอ้เหนือเข้ามาก็ย้ายแดนไปแดนหนึ่งส่วนไอ้โก้ก็อยู่กับที่ก็ไม่มีใครแก้มันเพราะมันอยู่กับพี่ใช่ป่ะ
อ่า ครับผม
แล้ววันนั้นก็เด็กบ้านเพราะแดนหนึ่งกับแดนสามอ่ะ
อ่า
มันจะมองเห็นกัน
ใช่
แล้วเด็ก เวลาเขาปล่อยคนบนซอยแบบเปิดให้เดินเล่นบนเรือนนอนอ่ะ
ครับผม
นะเราก็ตีธงบอก
อ่า
ก็คิดถึงคนในบ้านนะนะเราเป็นคนทำให้มันแบบ
อืม
ขึ้นซอยกันอะไรกัน
อ๋อครับผม
เขาบอกเออเดี๋ยวกูบิดไป
อ่า
นะ เราก็โบกภาษาโบกอ่ะ
ครับ
คุกอ่ะ
อืม
บิดพออีกวันก็ มีไอ้แจ็คนะไอ้แจ็คสุพรรณแล้วก็ไอ้ไผ่ วัดเหนือ
อ่าไผ่วันเหนือ
เออแล้วก็พี่
ครับผม
แต่เราไม่ได้แทงพวก ซามูไรหรือจิกโกคือแบบ เราแทงเด็กเจ้าหน้าที่ไงคือเพื่อจะบิดเขาจะว่าเด็กเออเพื่อจะบิดกลับแดน
อ๋อ อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า
มันตอนเย็นตอนนั้นเป็นเวลาเย็นนะ
ครับ
ก็หาเรื่องมันใช่ไหมแต่ตัวก็เมาด้วยนะเพราะกินได
อ่า
ไดสีเหลืองอ่ะ
อ่า
เข้าไป
ครับผม
นะกันสามคนตามันก็ลอยก็เลยแทงไอ้บัตรมันชื่อไอ้บัตร
อ๋อ
นะถ้าอ่าถ้ายังมาดูช่องนี้นะก็ ขอโทษที
ครับผม
อืม ชื่อเป็นลูกน้องของหัวหน้าก็ไล่แทง
ครับผม
มันก็วิ่งไปอ่ะวิ่งไปหาเจ้าที่ร้านค้าลำคอนะ
เออ ครับผม
อ่าวิ่งใส่กางเกงในตัวเดียวอ่ะนะ
อ่า
ไล่แทง ไล่แทง
นี่คือพี่แทงแบบว่าหยอกๆไม่ได้กะเอาชีวิตเขาแค่เพื่อที่จะบิดแดนนะ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าครับผม
แล้วก็โดนเรียกไปหน้าฝ่ายแต่เขาจะไม่ให้ย้ายไง
อ่า
นะจะไม่ให้ย้าย
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเออหัวหน้ามณฑล หัวหน้ามณฑลผบแดนนะแดนสามเขาบอกพวกมึงกลับแดนใช่ป่ะขึ้นซอย
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
ก็เลยบอกว่าหัวหน้าขังผมอยู่ว่า ถ้าหัวหน้าขังผมอยู่อ่ะหัวหน้ามั่นใจอ่ะแต่ถ้าเปิดซอยเมื่อไหร่อ่ะผมจะลงมาแทงลูกน้องหัวหน้าเขาบอกเฮ้ยมึงอะไรมึงไงกล้านั้นมึงย้ายไปเลย
อ่า อ่า
ใช่ป่ะอ่าคือถ้าเปิดซอยเรา
อ่าเข้าใจอ่า
ลงมาอ่าก็ย้ายไปแดนหนึ่ง
อ่า
นะ ไปกับไอ้แจ็คแต่ไอ้ไผ่กลับที่เดิมไอ้ไผ่วัดเหนือ
อ่า
นะ
ครับผม
ย้าย ย้ายไปแจ็คปุ๊บขึ้นซอยแดนหนึ่งเด็กบ้านเต็มเลยนะก็มีพวกไอโยมือปืน
อ่า ครับผม อ๋อ
ไอ้เบิร์ดพระประแดงไอ้เมฆ เยอะแยะพวกแบบเกเรอะนะแล้วก็เด็กบ้าน
อ่า ครับผม
พอพี่ขึ้นไปเย็นวันนั้นขึ้นไปเย็นวันนั้นกับไอ้แจ็คสุพรรณ
ครับ
และไอ้แจ็คสุพรรณมีเรื่องกับพวกไอ้เมฆก็จะว่าที่ย้ายไปแดนสาม
อ๋อ อืม
แล้วจังหวะวันเนี้ยมันกลับมาเป็นคู่ดีพี่
อ่า
ก็จะว่าคู่ดีพี่แล้วพอพี่ขึ้นไปบนซอย
ครับ เออ
ซอยมันก็เรียงประมาณสามสี่ห้อง
ครับ
นะสามสี่ห้อง พอพี่ก็ปล่อยตัวแล้วก็ตะโกนออกไป บอกต่อไปนี้นะไอ้แจ็คสุพรรณเนี่ยมันเป็นคู่ดีกู
เออ
ใครมีเรื่องกับมันก็เหมือนมีเรื่องกับกู
ครับผม
ใช่ป่ะ
เออ
เออ สักพักก็ ไอ้ก๊อฟนะมาเปิดซอย
เออ
จ้าเปิดซอย บอกว่า พี่ตี ให้ย้ายไปแดนสอง
อ๋อ
แล้วแดนสองถามว่าไปสบายสบายอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม่อยากไปเพราะเด็กบ้านที่แดนหนึ่งมันเยอะก็เลยบอก
เออ เออ อ่าใช่
ก๊อฟคุยให้หน่อยคือพี่ตีให้หน่อย
เออ
ใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็คุยก็เอาตรงๆก็เสียไปสองหมื่น
อ่า
นะเสียไปสองหมื่น
สมัยนั้น ครับผม
คือเราจะไม่ย้ายแดนอยู่บนซอยและพวกเนี้ยแล้วสมัยนั้นอ่ะ
อ่า
สมัยนั้นคือแบบขึ้นซอยอ่ะคือเขาขังขังอยู่บนซอยลืมเลยนะคือแบบ
อ๋อ
อยู่แต่ซอยไม่ไม่ให้ลงล่าง
อ่า
แล้วไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่
ครับผม
แต่พอพี่ไปเงี้ยพี่เสียพอพี่เสียตังค์ครบก็สองหมื่นแต่แจ็คไปแดนสอง
อ่า
คือแยกกัน
อ่าครับผม
เออ ก็เสียตังค์ตอนนี้ก็บอกขอลงซอยเราต่อรองเขาอะไรเขา
อ่าอ่า
เขาก็ให้
อ่า
คือขึ้นลงคือ
ครับผม
เย็นต้องขึ้นซอย
อ๋อ
นะเช้าเปิดขังลงมาตามปกติเงี้ยก็ใส่ตัวเดิน
อ่าอ่า ครับ
อืมไอ้รูปที่ถ่ายอ่ะ ที่มีเคยลง
อ่าอ่า
แอป TikTok ใส่ตัวนั่นแหละตอนนั้นแหละเออ
อ่าอา อ๋อการที่พี่จะถ่ายรูปสมัยก่อนเนี่ยมันต้องเสียเงินยังไงแล้วเอากล้องที่ไหนมาถ่ายพี่
คือตอนนั้นคือแบบว่าเป็นกล้องฝ่ายเอาเข้ามาใช่ไหมก็ไอ้ก๊อฟเนี่ยมัน
อ๋อ ครับ อ่า
มันอยู่ฝ่ายเป็นลูกน้องพี่ตี
ครับ
นะ คือถ่ายก็ต้องเสียคือคนที่แบบไม่ซีหรือแบบไม่ใช่พวกเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
มันบุหรี่ซองหนึ่งใช่ไหม
อ๋อแล้วหลังจากที่เหนือแดนบรรทัดย้ายไปก่อนพี่อยู่ที่แดนหนึ่งใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปเจอเขาที่นั่นไหม
ใช่
มีมีการแก้กันเกิดขึ้นมาพี่
จะจะ พี่อะจิกคือกัดมันไม่ปล่อยเขาจะว่า
อ๋อ
คือตอนนั้นอ่ะคือมีไอ้กุ้งสอปอบ้านมันแล้วก็ไอวี
อ่า ครับ อ่า
นะแล้วก็ไอเหนือ
อ่าโอวีบาก้าอยู่บ้านของ
ใช่ไหม อ่าไอเหนือ
อ่าเหนือแนวบรรทัดเนี่ยนะ
อ่าไอเหนือในวันพันก็คือ มันก็อยู่กันแต่ว่ามันจะมีปัญหากับบ้านพี่มากที่สุด
อ่าอ่า
ในชั่วโมงตอนนั้น
อ๋อ ครับผม
นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นไอ้กุ้งก็มีปัญหา
อ๋อ
กับบ้านพี่นะอ่า
ใช่อ่าอ่า
แล้วก็มาไอ้เหนือ นะ
อ่า
แล้ว มีวันหนึ่ง คือพี่เตะบอลกันอ่ะเตะบอล
อ่า
แต่มันคงไม่เห็นพี่มั้ง
อ่าอ่า
อ่ามันก็เดินมาเป่านกหวีด
อ่า
ปี๊ดแล้วมันก็บอกไอ้ มันบอกไอ้ซัดเลิกให้หมดเลย
อืม
นะแล้วเหมือนแบบเกเรซาเวียยังมีเลยบอกไอ้ซัดตะโกนออกไปไอ้ซัด
อ่า อ่า
ทำไม พี่ก็ตะโกนไอ้ซัดเอาเหล็กมาเด้แต่เรียกเด็กบ้านนะนะ
เออ อ่าอ่าครับ
อืม เด็กบ้านก็ เอาเหล็กมา
เออ
ให้ นะพี่ก็เดินมาอ่ะคือ ใส่ชุดทหารอ่ะใส่ตัวตอนแรกถอดเสื้อเตะบอลใส่กางเกงจับหมูตัวเดียวอะใส่รองเท้าใส่ตัว
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
อันนี้ก็ใส่ทหารก็เหน็บเหล็ก ก็เดินไปหามันจะแทงมันอ่ะเนี่ย จังหวะก๊อฟอ่ะตอนนั้นมันอยู่ฝั่งไอ้เหนือเข้าใจป่ะอยู่ฝั่งไอ้เหนือ
ครับผม อ๋อ ครับผม
มันก็วิ่งเข้ามาข้างหลัง
ครับผม
วิ่งเข้ามาข้างหลังมันมันมาช้อนช้อนช้อนเนี้ย
อ๋อ
นะถ้ามันใจถึงหน่อยนะไอ้เหนือนะพี่ตาย
อ่า อ่า
ถ้ามันใจถึง แต่มันไม่กล้าเข้ามาแทงนะพี่ก็ดิ้นดิ้นไม่หลุดปุ๊บพี่ก็เลือกเด็กบ้านตอนนั้นก็คือได้หนึ่งหนึ่งเคเบิล
อ่า อ่าหนึ่งเคเบิลนะครับเด็กที่ไหนพี่
นะ เด็กพระประแดงฝั่งโน้นคือที่อยู่ในบ้าน
อ่า ครับผม
อ่าไอเหนือก็พระประแดงฝั่งโน้นเพราะสมัยนั้นจะไม่มีการแบ่งแยกพระประแดงปากน้ำ
อ่า ครับผม
อ่า
อ่า
รักใครชอบใครก็อยู่คนนั้น
ครับผม
ก็เลยเรียกไอ้หนึ่ง นะ ไอ้หนึ่งเรียกแบบเพื่อจะหลุดจากตรงที่มันช้อนอ่ะ
อ่าครับผม
ช้อนปีกเรา
อืม
ไอ้หนึ่งก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปแทงไอ้เหนือไอ้เหนือก็ ล้มลงหงายท้อง
อ่า
หงายท้องใช่ไหม
อ่า
อืมปุ๊บแล้วเด็กบ้านไอ้เหนือก็วิ่งมาแทงมาแทงไอ้หนึ่งคือแบบเฉียวคอว่าตอนนั้นพี่โดนล็อกอยู่ถ้ามีใครวิ่งมาแทงพี่พี่ตายเลยอะ
อ่า อ่า
มารุมแทงกันตอนนั้นอ่ะเข้าใจว่าเพราะว่าเราไม่
ครับผมอ่า
ไอ้นี่เลยจนมันปล่อย
ครับผม
แล้วไอ้หนึ่งมันหนึ่งมันหลบพอดีอ่ะ
ครับผม
เฉียวคอมันแทงแล้วมันก็วิ่งเข้าใจป่ะคือแบบไม่ได้แบบมาปะทะกับพี่เลยมันแทงแล้วมันก็วิ่งไปหน้าร้านค้าส่วนตัวพี่อยู่ตรงบล็อกกัน
อ่าอ่า ครับผม อ่า ครับผม
เข้าใจป่ะเออ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาใช่ป่ะก็เลยแบบแยกย้ายแต่แล้วพี่ก็บอกว่าไม่ยอมใช่ป่ะ
อ่า
ไม่ยอมใครที่แทงไอ้หนึ่งอ่ะนะให้มามอบ
ครับผม อ่า
นะไม่นั้นกูไม่ยอมยันเย็นน่ะยันเกือบขึ้นขังอ่ะ
อ่า
มันก็เลยมันยอมอ่ะ
อ่า
เอาเอาไม้ปุ๊บพี่ตัดยอดเตะใช่ป่ะแต่พี่ไม่เตะพี่ก็พี่ก็บอกไอ้โจ๊กตอนนั้นยังไม่มีเรื่องกันนะไอ้โจ๊กนะ
อ๋อ อ่า โจ๊กนี่คือโจ๊กแพร่กษา
วิชัยสุ ใช่วิชัยสุขสมเนี่ยโจ๊กมึงเตะเตะแทงกูหน่อย
อ่า ครับผม
กูใส่ตัวอยู่
อ่า
ไอ้โจ๊กก็เตะเตะหลังไว้สามทีให้มันนั่งกอดอก
อ่า
จ้ะ
ครับ
เตะหลังไว้สามทีไว้นี่ แล้วตอนหลังก็คือพี่ก็จะซาเวียบ้านเหนือตลอด
ตอนนั้นเป็นบ้านอีกาดำยังพี่
คือ เป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหมตั้งเป็นอีกาดำมาแล้ว
ใช่
ครับผม
เป็นแล้วก่อนเขาจะเรียกบ้านหลักบุญหรือบ้านพ่อค้าพอตอนหลังก็จะเป็นบ้านอีกาดำปัญหาในแดนอ่ะ
อ่า อ่า
มีเกือบทุกบ้านใช่ไหม
อ่า ครับผม
แต่ก็เคลียร์กันเพราะว่ามันเด็กสปอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ตอนนั้น คืออาจารย์เก่งเข้ามาด้วยคือมันเป็นยาเสพติดมือถือเข้ามา
อ๋อยุคนั้นอาจารย์เก่งย้ายมาเข้ามาแล้ว
อืม ใช่เข้ามา
เอามาแล้วก็มาอยู่กับพี่แดนหนึ่งแล้ว
ใช่อยู่
อ่า
แล้วก็นำนำสื่อสารพวกโทรศัพท์ยาใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เอามา
เขามาจากไหนอาจารย์เก่ง
แต่เขาบินคุกใหญ่สักพักพี่นั่งอยู่ก็ประกาศชื่อ
อ่า อ่า
ก้าหลักบุญ
อืม
แล้วก็เจเจตดาเชียนลำแล้วก็เจ๋งแล้วก็น้าดำ
อ่า
ให้ให้ออกฝ่าย
ครับอ่า
นะ ออกมาฝ่ายออกมาฝ่ายก็ตีตัวเลย ตีตัว
อ่าอ่า
พอ ตีตวนปุ๊บเขาบอกเดี๋ยวมึงไปเขาบินพวกมึงสี่คนไปเขาบิน
อ่า
ส่วนไอชุดพวกเนี้ยไปคลองไผ่
อ๋อ
ใช่ป่ะอ่าเอาแล้วก็โอเคใช่ป่ะว่า คือแยกกันไปอ่ะ
ครับผม
ใช่ป่ะ
แล้วตอนนั้นอาจารย์เก่งอยู่อยู่อยู่ไหนอยู่แดนหนึ่งเหรอ่ะ
ไปธัญญาก็โดนย้ายไปแล้วอ่า
ไปแล้ว ย้ายไปก่อนแล้ว
ย้ายย้ายไปก่อนแล้ว
อ๋อย้ายไปก่อนครับผม
ย้ายไปก่อน
อ่า
ไปธัญญาก็ พอ ขึ้นรถนะขึ้นรถเราไปรถเล็กอ่ะรถเราไปสี่คน
อ่า อ่า อ่า
ส่วนพวกมันไปรถใหญ่
ครับ
เอาเนอะจะไปเขาบิน ที่ไหนได้แม่งไปคลองไผ่พอไปถึงคลองไผ่ปุ๊บก็ เจ้าหน้าที่ก็ปวดหัว
ครับผม
เพราะว่าที่มันอ่ะ ย้ายมาบ้านเราอ่ะเด็ก
อ่า
อยุธยามันมีบ้าน
ครับ
บ้านปทุม
อ่า
บ้านลพบุรีและพวกนี้มันก็เป็นบ้านปทุมบ้านลพบุรีบ้านอยุธยา
อ่า ใช่ ใช่
ใช่ป่ะแล้วมันมีทุกแดน
อ่า
เขาจะมันมีทุกแดนแล้วก็ เราเด็กสป
อ่า
และที่นู่นไม่ มันไม่มีเด็กสปอ่ะเขาจะว่าไม่มีบ้านสป
โอ้ เหมือนส่งเรามาใน
เออ
ในถิ่นของเขาเลย
ใช่ในถิ่นของเขาเลยเจ้าหน้าที่เขาบอกกูก็ไม่รู้จะเอาพวกมึงสี่คนอ่ะไปลงแดนไหน
อ่า เออ ครับ
ใช่ป่ะเออจะไปลงแดนไหน
เออ
เขาก็ใส่หัวเขาก็บอกว่าอันนั้นมึงไปขึ้นแปด
เออ
ใช่ป่ะขึ้นแดนแปด
ครับ
ไปแดนแปดก็ เพราะสมัยนั้นมันจะมีโทรศัพท์จ้ะมันสื่อสารกัน
อ่า ครับผม
พอไอ้พวกนี้มันลงทุกแดนเลย
อ่าอ่า
มันมีบ้านใช่ป่ะ
ครับ
เราก็ลงไหนไม่ได้ มันก็ต่อขึ้นมาแดนแปด
ครับ
นะไอ้พวกที่อยู่แดนแปดอ่ะตอนนั้นจะเป็น
อ่า
หมู่เชียนเนี่ยระยอง
อ๋อหมู่เชียงระยอง
อ่า
ครับผม
คือเขาจะรับพวกภาคกลาง
อ่าอ่าครับ
นะ เวลาที่แบบย้ายมาตามเรือนจำอื่นแต่
อ่า
จังหวะพี่มีปัญหามา
อ่าอ่า
แล้วก็ไอเอ็มพาราไดซ์อ่ะมันต่อขึ้นมา
ครับ อ๋อ
ก็จะมา
ครับ
เออมันต่อขึ้นมาหมู่เชียน
อ่า
แล้ววันนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนนี้คือใคร
อ่าอ่า
ใช่ป่ะก็ขึ้นมาบนซอย
อืม
ขึ้นมาบนซอยเราก็ยืนอยู่หน้าซอย
อืม
ยืนอยู่หน้าซอยไก่โยมือปืน
อ่า
นะเป็นซอยใหญ่
ครับผม
เพราะว่าคนใหม่ย้ายไปต้องอยู่บนซอยสามเดือน
อ่าครับ
แล้วก็ลงใช่ไหม
อ่าอ่า
ถ้าอยู่บนซอย ก็ถามว่าเฮ้ยพวกมึงมีเรื่องอะไรกันมาวะหมู่เชียงก็ถาม
ครับ
แต่แต่พี่ก็ไม่รู้แต่ด้วยความแบบว่าเราก็ไม่สนใจเหมือนกันใครหน้าไหน
อ่าอ่า ครับ
ว่าแล้วบอกว่า โกใจเย็นนะพูดออกไปโกใจเย็น
ครับ
ใช่ไหมผมมังกรพักถิ่นมา
เออ
ใช่ป่ะแต่ผมก็สู้
ครับ
ว่าพวกผมก็ไม่ผิดใช่ป่ะอ่า คำนี้อาจจะเป็นแผลใจของเขาถือว่า
อ๋อ
เออเป็นแผลใจ
ก็คือคำพูดของเราอะเราก็พูดออกไปไม่ได้คิดอะไรแต่คนฟังเขานึกว่าเราไปท้าทาย
อ่า อ่า อืม ท้าทายใช่ป่ะ
ครับผม อ่า
แล้วก็ลงลงปุ๊บ นะเขาก็เรียกเราไป
ครับ
ใช่ป่ะเรียกเราไปก็มีพวกเด็กวิทยายืนอยู่ข้างหลังเขาอะ
อ่า
นะเขาก็เปิดที่นอนเปิดที่นอนปุ๊บ
ครับผม
มีเหล็กอยู่ใต้ที่นอนไงคือแบบว่าถ้าเรากลัว
อ่า อ่า
เราก็ต้องวิ่งหรืออะไรใช่ไหมแต่ไม่เรียกพวกไอ้เจ๋งพวกเรียกพวกไอ้โยใช่ป่ะ
ใช่ อ่าอ่า
เรียกพี่เพราะว่า คำพูดของพี่ตอนที่อยู่บนซอย
อ๋อครับผม
เออก็เรียกปุ๊บสักพักเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อน แต่คำว่ารอเนี่ยเราไม่รู้ว่ารอใคร
อ่า
ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็มีคนคนหนึ่งเดินมานะคนคนนั้นอ่ะ
ครับ อ่า
ที่เปลี่ยนเหตุการณ์ให้พวกพี่คือพี่ก็ไม่รู้ว่า
ครับ
เขามีอะไรความผูกพันกับพี่ชายพี่คือเก่ง
อ่า อ๋อเก่งผีดิบหรือเก่งหลักบุญนะ
ผีดิบหรืออ่าเก่ง ใช่เขาอยู่บนซอย
อ่า
เขาอยู่บนซอย เขาก็เดินเดินลงมาเขาบอกว่า
ครับผม
เป็นอะไรกับไอ้เก่งผีดิบพี่น้องกันไหม
ครับ อ่าอ่า
บอกใช่พี่ชายผม
อ่า
เขาบอกเขาบอกเขาว่าพูดกับเชียน
อ่า
จ้ะเชียนนี่คือเกรงใจเขาคือเรียกเขาพี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม
แล้ว เหตุการณ์ตรงนั้นก็เปลี่ยนไป
อ่า
เปลี่ยนไปเพราะว่าเรารู้จักคนนี้คือมังกรภาคใต้พิเชษ
อ๋อพี่เชษฐ์พี่เชษฐ์นะ
พิเชษอืม มังกรภาคใต้
โอเคครับ
อืมเขาก็เดินมา
อ่า
ปุ๊บเขาก็ถามน้อง แล้วน้องจะอยู่กับใคร
อ่า
ด้วยแบบว่าเราเด็กสปใช่ไหม
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเราไม่มีเราไปอยู่กับบ้านใต้ก็ได้
อ่า
ใช่ไหมแต่พี่ไม่ทิ้งเด็กสปพี่ก็
ครับ
แล้วก็ถามไอ้โยว่าโยอยู่กับ โยก็บอกว่า อยู่เนี่ยเพราะว่าที่ลงมาเนี่ยคือเหตุการณ์อ่ะ คือ ย้อนกลับไปนะ
อ่า
ตอนแรกอยู่บนซอยอ่ะคือลงไม่ได้โยมันก็จะเขียน
อ๋อ
ร้องร้องเรียนเพื่อออกจากตรงจุดนี้ไปเพราะลงแดนไหนไม่ได้
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
เข้าใจว่าแต่เขาไม่ให้ไปไหน
อ่าอ่า
ใช่ป่ะจนแบบว่าไอ้ยันอ่ะเด็กกรุงเทพที่อยู่กับไอโยอ่ะ
อ่าอ่า
มันรู้จักไอ้พวกนี้
อืม
นะรู้จักไอ้พวก
ครับ
ไอ้บอยกุลาพวกอะไรพวก
อ๋อ
อืม ที่เขาต่อขึ้นมา
ครับผม
และไอ้พวกเนี้ยมันก็เคลียร์กับโยแล้วก็บอกให้โยลงคือพวกกันแต่ก็เหลือไอ้เจ๋งนะดำกับพี่ละจะเป็นเป้าของพวกมัน
อ๋อ อ่า อ่า ใช่
อืมเข้าใจป่ะ แต่นี่โยก็ลง ลงก็ต้องลงหมดทุกคนใช่ป่ะ
เออ
ลงไป ตอนแรกก็โดนนะโดนแต่พี่ไม่โดนนะคือเจ๋งโดน
อ่า
คือเจ๋งมันก็ใช้ได้คือตัดปัญหาเพื่อเคลียร์กัน
อ่า ครับ
ก็อยู่ มันก็ไปอยู่บ้านโจทย์คือเราตีไปเลยนั่นคือบ้านโจทย์เราที่เอ็มพาราไดซ์อ่ะที่ดังในโลกโซเชียล
อ๋อ อ่า
แต่แรกก็ อยู่พวกโคราชอ่ะ มีคนฝากพี่ไป
ครับผม อ่า
นะเพราะว่า
อ่า
ไอโยก็อยู่พวก บ้านบน
อืม
แต่ก็ไม่ทิ้งมันนะเวลามันมีปัญหา
ครับผม
และโยจะมีปัญหาบ่อย คลองไผ่
ของไผ่นะ
อืม
สมัยก่อนก็ตำนานนะครับเรือนจำของไผ่นะ
อืม ก็วันนั้น โคราชเอ็มเอ็มโคราชนะ
ครับ อ่าเอ็มโคราช
เออมันมา มันมาล้างมืออ่ะแล้วก็เด็ก รัดยาชุดน้ำท่วมอ่ะสมัยนั้นยาเสพติดอ่ะมันเข้ามันก็ดูดแล้วเอ็มมันก็หลุดหลุดปุ๊บมันก็ต่อยต่อย
เออ อ๋อ ครับผม
ต่อยอ่ะตอนนั้นไอ้โก้มันก็จะเป็นพ่อบ้านแล้วก็ปู่นบสิบสองราศี
อ่า อ๋อ
เออใช่ป่ะปู่นบ
ครับผม
มันก็ต่อยต่อยปุ๊บไอ้โก้มันออกไปเยี่ยมญาติจ้ะ
อ่า
ลาดยามันก็รวม
ครับ
แล้วเจ๋งบ้านเราอะสปก็ลงไปช่วยพวกลาดยาว
อ่า
ใช่ไหมเออ
ครับผม
ลงไปช่วยลาดยาว มันก็ลงมาเอ็มลงมาปุ๊บ ก็ ก็แทงไอ้โก้อะตัวตัว
อ่า ครับผม
ไอ้โก้ก็เดินแทงเข้าคอ
อ่า
เออแต่เอ็มโดนแทงแล้วเนี่ยไอ้เจ๋งเข้าไปแทงนะ
อ่า
คือไปช่วยเอ็ม
อ๋อ
ไอ้เจ๋งเนี่ยวัดดานเนี่ยเออ
เออ
เข้าไปแทงต่างคนต่างแบบส่งผู้เจ็บ
อ่า
จ้าผู้เจ็บแบบไปพบสองคนเจ็บอะ
อ่าครับ
เออไปพบแล้วก็
อ่า
วันนั้น คือ โคราชมันออกไปทีหลังแล้วพวก
อ่า
ลาดยาวอ่ะชุดน้ำท่วมมันไปรวมอยู่หน้าประตูแดนอยู่แล้ว
ครับผม อ่า
แล้วพอพวกเอ็มมันเดินไปเกือบครึ่งนึงอ่ะแล้วพวกลาดยาวมันก็บอก เล่นแม่งเลยดีกว่ามั้งเอาแม่งเลย
อ่า
มันก็วิ่งเฮใส่ ใช่ป่ะ
อ่า
โคราชมันก็ วิ่งออกประตู
ครับผม
ก็เหลือไอ้เก้งคนเดียวโคราช
ครับ
ที่ออกไม่ทันตกใจ
อ่า
มันก็โดนแทงไส้แม่งทะลักออกมาอย่างเงี้ย เป็นกองเออไส้แม่งทะลักออกมา
อ๋อ โดนฝั่ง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 เราอะนะอ่า
ฝั่งเราเด้ฝั่งเรา ฝั่งเรา
ผม
ลุมแทงไส้แม่งทะลักออกมาปุ๊บ
อ่า
แล้วมันยังลุกขึ้นมาได้อีกนะแกล้งอ่ะมันด่าพวกมันอ่ะ
ครับผมอ่า อ่า
บอกไอ้เฮียพวกมึงไม่ช่วยกูเลย
อ่าอ่า
มันเดินไปสองก้าวแล้วมันก็ล้ม
อ่า
ล้มลงทำทำมืออย่างเงี้ยล้มลง
อ่า
แล้วก็ ส่ง ส่งไปพอบอตายแต่ไอโก้มันดวงดีนะไม่ตายโก้
อ่า อ่า
เลือดออกปากคือ เลือดแม่งทะลักบุบบุบแล้วก็มา ที่มีเรื่องกับพวก โคราช
อ่า
เพื่อนตายคาที่เลยก่อน นะก็เคยออกเผยแพร่ไปช่องโฟกแล้ว
อ่า อ่าเคยเคยอ่าเคยเคยพี่เล่าไปแล้วช่วงนี้
อืม นะ แล้วก็ ปล่อยตัวออกมาปล่อยตัวออกมา
อ่า ครับผม
ปล่อยตัวออกมาก็ มายังเกเรอยู่ยังอะไรอยู่
ครับ ตอนที่พี่ปล่อยออกมาตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่ครับพี่ตอนนั้น
สามสอง
สามสองแล้วนะออกมา
ใช่ก็มาเกิดอุบัติเหตุรถชน
อ่า
ทำให้เดินไม่ได้แต่ก็ยังเกเรอยู่ยัง
อ่าอ่า
ยังไอ้นี่อยู่แล้วก็ตอนนั้นก็เข้าไปมาหาวง
อ่าอ่า
ไปหาพวกแปะพวกไอออส
อ๋อ
เนี่ยไอออส
ออสมหาวงออสอัมอะนะ
อ่าออสอ้ำใช่ใช่
อ่าออสอัมมหาวง
ก็ขาออกมาใช่ไหม
ครับ
คือทะเลาะกับแฟน
อ่า
อ่าทะเลาะกับแฟนแฟนก็บิด บิดรถ automatic
ครับ อ่า
มันก็พุ่งเนี่ย
เออ
มันก็ไปชน ชนฟุตบาทหรือชนอะไรพอเพียงวูบเดียวเราหลับไปแล้วคือแบบ
แฟนพี่เป็นคนขับพี่เป็นคนซ้อน
คือพี่เป็นคนขับ
อ๋อพี่เป็นคนขับอ๋อแต่แฟนเอามือมาบิด
เอ่อแต่ เอ่อบิด automatic เพราะเราทะเลาะกันไง
อ๋อ อ๋อ
เราทะเลาะกัน
เข้าใจละ
อ่าแล้ว เขาข้อหักตายคาที่เลย
ของแฟนเขาหักเลยเหรอ
คือเออเขาข้ามตัวเราอ่ะ
โอ้
อืมเขาหักตายส่วนตัวพี่ก็ไปอยู่นั้นแล้ว พอพวกไอออสนะนะมันเล่าให้ฟังกันนะพวกเด็ก
อ่าครับผม
พอมันรู้ข่าวมันก็ออกกันมาพวก
ออสมหาวงที่เราไปหาเขาเนี่ยนะปัจจุบันนี่ก็เป็นออสสอนรุ่งเรืองนะ
อืม อืมน้องๆมันก็ออกมา
ครับผม อ่า
เต็มไปหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ พี่ก็ส่งโรงพยาบาลก็คิดว่า
อ่า
ก็ไม่รู้หรอกว่าแฟนตาย
ครับ
แต่ตัวเองอะตื่นมาเชื่อไหม
อ่า
จับขาตัวเองเฮ้ยขากูไปไหนวะ
ครับ
เออขากูไปไหนวะเพราะว่าเราไม่รู้สึกเลยช่วงล่าง
ไม่รู้สึกนะ
ใช่ไหม เฮ้ยดึงขา ก็ไม่มีความรู้แบบว่า
อ่า
เหมือน ขาหายไปอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่าเข้าใจ
เออจับ เอ้ยขายังอยู่นี่หว่าแต่ตัวพลิกไหนไม่ได้คือกลายเป็นอัมพาตติดเตียงเลยเออติด
อ่า ความรู้สึกแรกที่พี่ตื่นมาแล้วเจอเหตุการณ์งั้นพี่รู้สึกยังไง ช็อกไหมหรือว่าอะไรไหม
คือ เราคิดว่าเราคงเดินไม่ได้แล้วตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเขาจะ
อ่า ครับผมอ่า
เออแล้วก็จริงๆนะ
อ่า
แล้วจริงๆแต่ก็ยังดื้อยังออกมาจากโรงพยาบาล
ครับ
นะให้มันมีเด็กคนหนึ่งอ่ะชื่อเบิร์ดเดย์
อ่า
ใช่ป่ะเด็กมินบุรีใช่ป่ะมันปล่อยออกมา
ครับผม
คือมันเป็นน้องกรที่ที่โดนพวกโคราชแทงตายเพื่อนเออ
อ่า ครับอ๋อน้องวิกรเพื่อนของพี่
อืมแต่มันอยู่คนละแดนมันอยู่แดนในเอ็มพาราไดซ์ใช่ป่ะโทรศัพท์มาแต่พี่ปล่อยตัวมาแล้วใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
มันก็โทรศัพท์มามาขออยู่ด้วยแต่เด็กคนนี้ดีมากไอ้เบิร์ดเดย์อ่ะคือมัน
อ่า อ่า
อืมมันดีมันดูแลเราจะที่จะไปเยี่ยมนะจะเป็นเด็กที่อื่นนะ
อ๋อ ครับผม
อืม เป็นเด็กที่อื่น โดยที่เราแบบไม่ได้อยู่กับญาติเราอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะ คือเราไม่ได้อยู่กับญาติเรา เราเลี้ยงตัวเองและตอนนั้นยังแบบว่ายัง
ครับ
ทำยาทำอะไรใช่ป่ะเป็นติดเตียงนะแต่มือมันใช้ได้เราใช้โทรศัพท์
อ่าครับ อ่าอ่า ครับผม
เออใช้โทรศัพท์ก็ ขายยาขายอะไรเลี้ยงตัวเองอ่ะใช่ป่ะ
อ่า
มีพวกน้องๆยังทำตัวเหมือนว่าข้ายัง ได้อยู่ข้ายังเหนืออยู่อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าครับครับ
อืม ก็ไปยิงเขาไปไปยิงเขาในซอย อุดมเดช
อ๋อครับผม
อืมยิงเขาเป็นอย่างเงี้ยติดเตียงยิ่งกว่านี้ติดเตียงอ่ะ ติดเตียงขึ้นศาลทหารอ่ะเออคือน้อง
ก็คือเรานั่งนั่งซ้อนรถไปซ้อนรถไปไปยิงเขา
น้องๆมันเอาไปด้วยไง
อ๋อ
คือแบบว่า มันเป็นเรื่องของ ของพี่แหละแบบ
อยากให้พี่ก้าพี่ก้าหลักบุญหรือว่ากล้าอีกาดำ
อืมอืม
พูดถึงน้องๆในสปหน่อยที่ดูช่องเราอยู่หรือว่าคนอื่นที่ชอบช่องเราสปพี่
ก็ ชีวิตพี่ผ่านมาก็สอนใครไม่ได้ก็ยังไม่ดีมากแต่ก็อยากจะพูดแบบให้น้องๆ ไปฟังนะเอาไปคิดนะว่าสิ่งที่ เราทำอ่ะ ลงไปอ่ะ นะทุกอย่าง ไม่ว่าจะฉกชิงวิ่งราวปล้นนะเราทำไปแล้วเนี่ยเราต้องได้รับผลนะ
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ นะ ว่า มันดีหรือไม่ดีนะเพราะทุกคนมีความคิดหมด
ครับผม
นะ ว่าสิ่งที่เราจะทำไปอ่ะ ผลที่ได้รับมันคืออะไร
ครับ
ก็ขอให้น้องๆคิดนะ ว่าคุกอ่ะมันไม่ดีนะ อืม แล้วก็ ให้อยู่กับพ่อแม่ดีกว่านะ
ครับผม
จะเกเรจะมีชื่อเสียงดังเหมือนอย่างพี่นะที่มีชื่อเสียงแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า
ครับผม
นะเราจะตั้งชื่อยังไง นะ ก็ไม่มีอะไรดี
ใช่
นะ ได้แค่ ความว่างเปล่าตัวเองดูเลยทุกวันนี้เดินไม่ได้เพราะความเกเรนะ
อ่าครับ
ให้น้องๆคิดเอาเองพี่เป็นกระจก ส่อง ส่อง นะแล้วก็คิดเอาแต่ถ้าเข้าไปในคุกก็ขอให้ น้องๆสปทุกคนถ้าอยู่ที่บ้าน นะ
ใช่ครับ
ก็ จะตีกันแทงกันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าย้ายเรือนจำไปขอให้รักกัน แล้วช่วยเหลือกันนะเพราะว่าเรา ย้ายไปปุ๊บก็จะจะเป็นเด็กที่อื่นนะ
อ่าครับ
ที่จะมารังแกพวกเราแต่ถ้าพวกเราสู้
อืม
นะก็ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้นะขอให้รักกันอยู่เป็นกลุ่มเกาะกลุ่มนะ
ครับผม
โอเคก็ไม่มีอะไรพี่ก็ไม่มีอะไรพูดมากแต่ พี่เชื่อว่าทุกๆคนก็ได้ยินชื่อพี่หมดนะ
กระหึ่มนะวัดด่านเก่งกล้าหลักบุญนะครับสองพี่น้อง ของจริงครับก็วันนี้ผมกับพี่ก้าก็ขอขอตัวลาก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ดูคลิปมาจนจบนะครับขอบคุณมากครับ